บริษัท SI-AM Media Press Product จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 โดยเริ่มจากการเป็นที่ปรึกษาและรับออกแบบผลิตภัณฑ์สื่อสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ทางการตลาดจนมาถึงปัจจุบัน บริษัท SI-AM Media Press Product เป็นหนึ่งในโรงพิมพ์ออฟเซ็ตชั้นนำ เป็นโรงงานผลิตครบวงจร มีพนักงานกว่า 200 ท่าน ไว้คอยบริการ เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยจำนวนมาก ไว้รองรับงานด่วนให้ทันตามความต้องการใช้งานของลูกค้า และเรายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ทางการตลาดที่มีคุณภาพและการจัดส่งสื่อสิ่งพิมพ์ที่ปลอดภัย รวดเร็ว และตรงต่อเวลา รวมถึงมีการพัฒนารูปแบบเพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของลูกค้าและสามารถจัดหาวัสดุที่มีคุณภาพเพื่อนำมาผลิตให้เหมาะสมกับแต่ละประเภทอุตสาหกรรมที่มีความแตกต่างกัน นอกจากนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆตามความต้องการของลูกค้าและเรายังสามารถผลิตสินค้าตามรูปแบบที่มีลักษณะเฉพาะตรงตามความต้องการของลูกค้าอีกด้วย โดยทางบริษัทได้เฟ้นหาวัสดุที่ดีมีคุณภาพจากผู้ขายที่ผ่านการประเมินตามหลักเกณฑ์ของบริษัทเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานจนเป็นสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ทางการตลาดที่มีคุณภาพองค์กรมีนโยบายที่แน่วแน่ที่จะดำเนินธุรกิจด้านสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ทางการตลาดรวมทั้งใส่ใจในด้านนวัตกรรมและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งในด้านคุณภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรกระบวนการการผลิตและการให้บริการซึ่งถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญเพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จและยังคงรักษาไว้ซึ่งคุณภาพที่เปี่ยมล้นมีประสิทธิผลสูงสุด บริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรสู่มาตรฐานที่สำคัญต่างๆอาทิเช่น ISO 9001 ISO 14001 ISO 45001 และยังได้รับการรับรองมาตรฐานของ SMEDA หรือ SEDEX The SEDEX Member Ethical Trade Audit และยังคงมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานต่างๆอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นเหมาะสำหรับงานหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์สำหรับใช้ภายในอาคารและการพิมพ์สำหรับใช้ภายนอกอาคารการพิมพ์สำหรับใช้ภายในอาคาร Indoor เป็นงานที่เหมาะกับพื้นที่ในร่มติดตั้งภายในอาคารเพราะทนทานความร้อนได้ค่อนข้างน้อยลักษณะงานพิมพ์ประเภทนี้จะมีความละเอียดพิมพ์สูงทำให้สีสันของภาพคมชัดภาพที่ได้มีความเสมือนจริงพิมพ์ได้ทั้งบนกระดาษและพลาสติกสีสันสดใส ติดตั้งและจัดเก็บได้สะดวก การพิมพ์สำหรับใช้ภายนอกอาคาร หรือ Outdoor เป็นการพิมพ์แบบระบบหมึกพ่นออกมาบนพื้นผิวต่างๆ ไม่ว่าจะพ่นหมึกตรงจุดใด เครื่องก็สามารถพ่นหมึกลงไปได้อย่างแม่นยำ ด้วยการประมวลผลของเครื่องที่แทบจะไม่มีความผิดพลาด และให้สีสันที่มีความคมชัด และมีอายุติดตั้งได้ยาวนาน การพิมพ์ระบบ Offset Offset Printing สามารถพิมพ์ระบบ Offset ในหลากหลายวัสดุเช่น กระดาษทั่วไป กล่องที่มีความหนาถึง 500 แกรม สติกเกอร์กระดาษ สติกเกอร์ PVC แผ่นริจิ แผ่นเซลลูลอยด์ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีหลากหลายชนิด เช่น แคตตาล็อกสินค้า แผ่นพับ ใบปลิว โปสการ์ด สติกเกอร์ ปฏิทิน สิ่งพิมพ์ประเภท packaging ได้แก่ บรรจุภัณฑ์จากกระดาษ และที่พิเศษกว่าที่อื่นคือ เราสามารถพิมพ์งานระบบออฟเซ็ตขนาดใหญ่ได้ถึง 90 คูณ 128 เซนติเมตร ด้วยเครื่องพิมพ์ทันสมัย 5 สีในขั้นตอนเดียว เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านงานพิมพ์ระบบออฟเซ็ตให้คำแนะนำในความเหมาะสมผลิตภัณฑ์ในการใช้งานแต่ละประเภทให้คุ้มค่ากับงานของท่านมากที่สุด การพิมพ์ Inkjet หรือ Inkjet Printing งานที่เหมาะกับงานพิมพ์ Inkjet คืองานป้ายโปรโมชั่น ไวนิลแบนเนอร์ งานพิมพ์ฟิล์มตู้ไฟ ไวนิลตู้ไฟ วอลเปเปอร์ เป็นต้น การพิมพ์ Digital Offset หรือ Digital Offset Printing งานที่เหมาะกับงานพิมพ์ Digital Offset คือ งานพิมพ์ต่างๆที่จำนวนไม่มาก เช่น นามบัตร สติกเกอร์ ฉลากสินค้า เมนูอาหาร เป็นต้น นอกจากการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ทางการตลาดแล้ว เรายังมีบริการจัดส่งให้ถึงมือลูกค้า โดยหัวใจหลักของเราคือ การจัดส่งที่ปลอดภัย รวดเร็ว และตรงต่อเวลา ด้วยคุณภาพการผลิตชิ้นงานที่มีมาตรฐาน และการจัดส่งปลอดภัย รวดเร็ว ตรงต่อเวลาของบริษัท SI-AM Media Press Product จำกัด จึงทำให้มีลูกค้าจากบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ ให้ความไว้วางใจอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กลุ่มลูกค้าห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตและธุรกิจอาหาร โรงพยาบาล โรงแรม โรงเรียน และอีกมากมาย เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อยอดองค์กรสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน และยังคงพัฒนามาตรฐานต่างๆ ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในตลาดทั่วโลก
SI-AM มีความสามารถ SI-AM ทำได้ไม่ยาก SI-AM Media Press มุ่งมั่นพัฒนาสู่
ฐาน ISO
อยากให้จำเอาไว้ มันคือนโยบายของคุณภาพอยากให้เข้าใจ เอาจริงๆนะมันไม่ยากหรอกไม่เหมือนอย่างที่ใครเขาบอก จะอธิบายให้เป็นบทเพลงให้เธอโยกตามรุมร้องเป็นเพลงนะ เริ่มกันที่นโยบายคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมเลย มุ่งมั่นปฏิบัติตามกฎหมายกำหนดไว้ให้คุ้นเคย ป้องกันด้านมลพิษที่มันอาจเกิดจากการผลิตโดยไม่